โอเคครับ ก็สวัสดีต่อต้อนรับสู่หน้าจอโทรศัพท์ของผมนะครับผม คือคลิปนี้ผมมีเกมที่ค่อนข้าง ที่จะดี ที่จะมาลงคลิปในช่องของผมเองนะครับผม ชีวิตติดเกมก็อย่างเงี้ยผมมา <laughs> ผมไม่รู้ชื่อนะมันอ่านว่าอะไร แต่เป็นเกมนี้ครับผมเนี่ยเกมเนี้ยนะ <laughs> เกมผู้หญิงซะด้วย โอเค ก็คลิปนี้ผมจะไม่รู้พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากนะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เกมนี้มัน โอ้โห ผมเพิ่งเล่นได้ไม่นานนะครับผม เกมนี้เป็นเกม ที่ค่อนข้างจะเรียกว่ายังไงครับผม โอเคผมขอเลือกตัวละครไป มันเป็นเกมต่อสู้นะครับ ไม่ใช่เกมอะไรยังไงต่ออย่างใด <laughs> คลิปนี้จะผมให้เสียงภาคให้เว้ย อุ้ย เตะไป ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับผมเล่นไม่เป็นอุ้ย หัวแตก <laughs> เป็นไง ผมเล่นให้ดู เออเออ โอ้ย หวดเก่งยัง มา มา ยังไง เดิน โดนอยู่ฝ่ายเดียว อือหือหวด หวด เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยผมมันเออเออตาย รอบแรกแพ้ เกมนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผม เป็นเกมต่อสู้ที่แบบ พื้นที่น้อยเล่นเพลินๆแล้วโมเดลตัวละครนี่คือ เหมือนเอาผู้หญิงมาตบกันครับผม เล่นมันในระดับหนึ่งเลยนะ อุ้ย อุ้ย หวด หวด เป็นไง ฝีมือผม เรื่องเชียร์ผู้หญิงตบกันนี้ถ้ามันเป็นเรื่องถนัดของผมเลยนะครับ โอ้โหยแพ้โอ้โหย ทำไมแรงจังวะ จิบหายแล้วคุณดูวะ เพื่อนๆช่วยผมด้วย ขอกำลังใจจากทุกสิ่งทุกอย่างสรรพสิ่งโลกข้าง เป็นไง ว้าว ผมไม่รู้จะพากยังไงแล้วเว้ย มันตบกันอย่างเดียวเลยสองคู่นี้เนี่ย หุยอันติโอ้โหย ว้าวเป็นไง มา ก็ เกมนี้เป็นเกมที่ ไม่ใช่เกมที่ดิ เป็นวันที่2แล้วนะที่ผมเล่นเกมนี้ ผมว่าผมจะไม่เล่นมากนะครับผม เดี๋ยวเรารู้ทุกอย่างมันจะไม่สนุกเออ ตบ ตบ เหมือนเกมต่อสู้ที่ผมเล่นไปเลยนะ มา เออ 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 โอ้โห ผมโดนอย่างเดียวเลย โดนอย่างเดียวเลย โดนอย่างเดียวเลย ยังไง โดนยังไง เอ้ย โอ้โห ตาย คอหักครับผม <laughs> เฮ้ย ยอมเว้ย มาผมขอแก้มือนะครับผม อ๋อ ผมไม่รู้อะไรเลย ไอ้หลอดสีชมพูนี่เป็น HP มั้งครับ แต่ไอ้ตัวสีเทานี่คืออะไรก็ไม่รู้ครับ เป็นพลังงานหรือเปล่าที่แบบใช้อันติได้นะ เฮ้ย เตะ ผมมั่วนะเนี่ย คือเห็นผมเล่นเก่งๆแบบนี้ผมมั่วนะ ผมมั่ว มั่ว เอ้ย หวด หวด ว้า เล่นสนุกอยู่นะครับ มัน ถ้าเล่นแรกๆนี่คือตลก แต่ผมหาไม่ออกเลย จุกครับผมตอนนี้จุก เออ หือ หวด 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 เอ้ย โอ้ย หัวแตก หัวแตก ยังไง โอ้โห ขา ไม่เหลือละแขนเนี่ย นี่เป็นไง หวดเข้าไป หน้าแหกไปดิ เอ้ย อย่ามาห้าวกับพี่หนู โอ้ย เอ้ย อุ้ย อันติมา โอ้โห หัวแตก แต่ยังไม่ตาย เป็นไง เป็นไง ว้า เท่มาแล้วครับผม โชว์ออฟขานิดนึง ว้า เอ้ย โอ้โห โดนหวด เอ้ย โอ้ย เอ้ย เตะ เตะ เป็นไง เป็นไง โอ้ย ให้เสียงภาคได้ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ มา โอ้โห เตะกันรัวๆเลยครับผม ผมไม่ได้เป็นคนดูแต่เป็นคนควบคุมได้เล่นยากเลย เออ โอ้โห โอ้โห เอฟเฟกต์ไฟ เฮ้ย เฮ้ย กระตุกว่ะ หุย อุ้ย หัวแตก หัวหักมันตาฟักเกอร์ ก็เกมนี้มันออฟไลน์นะครับผม ผมไปหามาใน Play Store <laughs> หาโหลดเกมออฟไลน์มาเล่นเพลินๆเวลาว่าง หัวแตก เอ้ย หุย อือหือ คือตัวนี้ผมเคยจับอะไรไง คือก็เลยเล่นเป็นนิดนึงนะ โอ้ย เกินไป เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงนะครับผม ว่า show off ขา สี่ขาโชว์ไป เดี๋ยวผมจะออกนะครับผม นี่ตัวละครเป็นไง เอาตัวละครอะไรดี คือผมจะเอาตัวที่ผมไม่เคยจับดีไหม เออ มันจะได้เล่นไม่เป็น ผมขอเลือกเป็น ตัวนี้แล้วกัน เท่ดี เป็นไง ว้า skin เปล่าวะ ทำไมมันท่าคล้ายๆกันยัง เป็นไง เอานักเรียนมาตบกัน อุ้ยโคตรเท่ท่า <laughs> คนดูเห็นขาตัวละครไหมครับ มันยังไงอยู่นะเมื่อกี้ เออ อุ้ย เป็นไง อย่ามาห้าวกับพี่อีหนู เอ้ย เอ้ย หัวแตก เฮ้ย เกมนี้ทำไมมันกระตุกจังวะ เฮ้ย เฮ้ย เป็นไง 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 ผมบอกเลยคลิปนี้เนี่ยสุดยอด เอาผู้หญิงมาตบกัน โขยวางม่านระดับนักมวยอะ โคตรเท่ โอ้ย อุ้ย เป็นไงครับผม หุย ผมไม่เคยจับนะเนี่ย กดมั่วครับ กดมั่ว อุ้ย เป็นไง เอาผู้หญิงดีๆมาตบกันนะครับผม เรื่องตบกันนี่ไว้หัวใจอย่างผมได้นะผม ผมจะพาคนดู <laughs> เพื่อนๆที่ดูมาถึงจุดนี้แล้ว เออ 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 เป็นไง เจอเตะ เอวหักไปเลย ว้า เป็นไง ว้า โชว์ออฟนิดนึง คือเกมนี้ผมบอกเลยว่า มันเสียงดังมากเลยครับผมจะเล่นก็ต้องเอา เสียงลงก่อนนะมันดังเกินไปนะ เฮ้ย เกมไม่ดังกับคนไม่ดังหวดไปดิเรายังไงหวดไปดิ ไอเมด เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย ว้า เฮ้ยรู้คอมโบแล้วเฮ้ยประมาณนี้ป่ะ อุ้ยโดนหวด เออ เฮ้ยหวดเฮ้ยโอ้ยผมจะตายแล้วผมจะตายแล้ว skill play เข้าสิงยังไงเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยดูขาพี่ไว้ก่อนเป็นไง ไม่ใส่กางเกงด้วย ใส่กางเกงบอ ฉีกขาโจไปดินี่เป็นไง เตะไป อุ้ย โอ้ยเอาหมวยมาเอาคุณหนูมาตบกับเมดมันก็ยังไงอยู่นะครับคุณหนูเอ้ย เอ้ย อ้าเฮ้อ ผมว่าชนะเมดตัวนี้ได้ผมก็จะหยุดเล่นเลยนะผมว่า ไม่หยุดแล้วเนี่ยถ้าไม่ชนะ โคตรตัว โดนเมดตบว่ะเหี้ย เมดบางอาจมาตบคนหนูยังไง เอ้ยตึง โดนเตะ โอเค โอเคผมขอข้ามเลยนะผม เฮ้ยตัวนี้ผมเล่นง่ายไปปะ เฮ้ยตัวนี้โห เฮ้ยสกรีนปะวะ อะไรเนี่ยโอ้โห ชุดว่ายน้ำ <laughs> ชุดดูชุดว่ายน้ำไอ้เหี้ย ภาพ18บวกเอ้ยท่าเหมือนเดิมปะล่ะ เฮ้ย เฮ้ยท่าเหมือนเดิมอ่ะ ท่าเหมือนเดิมมะเนี่ย เออท่าเหมือนเดิม เป็นสกรีนเฉยๆ อุ้ยโดนตบว่ะ ต้องตบคืนแล้ว <laughs> เป็นไง โอ้ย เกมนี้มันฮาอยู่นะผม ฮาตรงไหนวะ สกิน เกมนี้ดูเหมือนจะประหยัดงบโมเดลนิดนึงครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดผมถึงไปเจอเกมนี้นะ เฮ้ย อะไรวะ ติดสตันนะผม กดอะไรไม่ได้เลยติดสตัน กดอะไรไม่ได้ โอเค ผมพอแค่นี้นะ ติดสตันครับผม บั๊กนะ บั๊กของเกม โอเค ก็ต้องบอกคำเดียวนะครับว่า แค่นี้ก่อนนะครับผม เพราะว่าแบตผมจะหมดแล้ว ผมต้องไปชาร์จแบต เตรียมเอาไว้เล่นเกมตอนกลางคืนอีกอะ สายแคสเกมอย่างผม เดี๋ยวก่อนนะ ผมจบคลิปก่อนนะครับผม